เอาละครับสวัสดี วันนี้ผมกัน Dat chanel อันนี้เราก็อยู่กัน ที่มีชื่อว่าในเกม Poke saga อันนี้เราก็จะมาบอก ซึ่งผมก็จะทำการ อะไรเหรอ นี่คือได้หิน Mega มาโคตรเยอะเหมือนกันผม อะไรเนี่ย เราได้ของมาเยอะแค่นี้คือเราก็พอใจมากแล้วท่านผู้ชม ทีนี้ก็จะเป็น part สุดท้ายของ Poke saga ผมก็จะไม่ใช้ Poke saga อีกแล้ว ผมก็จะลบ Poke saga เลยนะท่านผู้ชมผมก็จะลบ Poke saga นี่คือ part สุดท้ายของ Poke saga แล้วครับ นี่คือ part สุดท้ายของ Poke saga เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมไม่ต้องถามอีกนะครับว่า แล้ว Poke saga มันหายไปไหนอ่ะ ท่านผู้ชมจะอาจจะไม่ต้องถามอีกแล้ว เพราะนี่คือ part สุดท้ายของ Poke saga แล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ก็ไม่ต้องกดไลค์ก็ได้ นี่ก็คือ part สุดท้ายของเกม Poke saga เพราะฉะนั้นไม่ต้องถามหาอีกว่า Poke saga อยู่ไหน ผมก็ขอจบคลิปลาจาก Poke